จุดเริ่มต้นของ Lanna Dance Retreat หรือว่าการฟ้อนล้านนาเพื่อการบำบัดและฟื้นฟูร่างกายและจิตใจเนี่ยก็เริ่มมาจากการที่ครูแววเนี่ยมีลูกศิษย์หลายๆคนแล้วลูกศิษย์หลายคนนั้นนะก็มีหลายช่วงอายุตั้งแต่เด็กเล็กๆไปจนถึง คนที่มีอายุเยอะขึ้นอย่าง 60 ปีขึ้นไป ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีจุดไหนที่เขาสามารถที่จะมาเจอกันตรงกลางได้ คือนอกจากว่าการฟ้อนแบบล้านนาเนี่ยเราคิดว่ามันไม่เป็นแค่การ entertain ไม่เป็นเพื่อความบันเทิงเฉยๆ แต่ว่า เวลาที่เราฟ้อนน่ะเราต้องมีสมาธิที่จะฟังเพลงแล้วก็จำท่าฟ้อน แล้วอีกอย่างท่าฟ้อนต่างๆเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นสูงมาก
การฟ้อนนางโยนเนี่ยนะครับเป็น รูปแบบนะครับการฟ้อนรำสามารถที่จะ ทำให้เกิดนะครับการสร้างเสริมสมรรถภาพร่างกายได้นะครับโดยเฉพาะในส่วนของการเพิ่มความแข็งแรงเพราะเนื่องจากว่ามีการเคลื่อนไหวร่างกายทุกส่วนแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการประสานสัมพันธ์ร่วมกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายตานะครับเรื่องของท่าทาง เรื่องของการใช้ มือแขนและลำตัวคือสามารถที่จะไล่ลำไปด้วยกันนะครับทุกกลุ่มวัยอย่างสอดคล้องกันเพียงแต่ว่าในคนที่มีอายุมากขึ้นนะครับผู้สูงอายุอาจจะ ปรับท่าทางบางอย่างนะครับอย่างเช่นการเมื่อมีการคว่ำมือแบบนี้นะครับมีการงอข้อศอกแทนการเหยียดแขนตึงนะครับ หรือการย่อนะครับก็อาจจะ ไม่ต้องย่อต่ำเหมือนน้องๆเนี่ยครับ
ที่มาเฮียนฟ้อนนี่แม่จินเป็น คนที่ชอบฟ้อนอยู่แล้วจะชอบชอบ <laughs> ชอบเป็นชีวิตจิตใจก็เลยมีโอกาสได้มาเฮียนเจ้าทำให้เฮามีความ สดชื่นนะคะจากสิ่งแต่แม่จินบ่เกยเนาะที่อ่อนเอ็นไปตั้งหลังแอบก็บอกเทคนิคอะเจ้า ทำให้มันโอ้ยืดเส้นยืดสายเอว นะคะแขนเนี้ยทำให้ สบายตัวขึ้นนะเจ้า
หนูชอบในนาฏศิลป์นะคะ หนูรักการรำแล้วหนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขมากๆค่ะ หนูเรียนแล้วหนูรู้สึกว่าหนูสามารถเอาไปเผยแพร่ต่อเพื่อนๆได้ แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูก็จะรู้ เรื่องราวทั้งหมดอะไรประมาณนี้ค่ะ
I feel like I would like to know about my Asian side of culture, so I decided to learn it through dance and find out more about my culture through dance. I feel like getting to do activities such as dance and learn about different cultures through dance outside of town is really refreshing, and getting to see nature, I feel like you can really be with yourself and learn through dance.
Oh, definitely. Like being out with nature, getting to breathe fresh air. I feel like it's very healthy and people of all ages would enjoy this for sure.
ของเหล่านี้ถ้าเอามารวมกันแล้วเนี่ยมันน่าจะกลายเป็นหลักสูตรที่เป็นฟ้อนเพื่อการบำบัดแล้วก็ฟื้นฟู คือเราให้ช่างฟ้อนแต่ละคนเนี่ยได้อยู่กับตัวเอง ได้ใช้ความคิด ได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ใช้ท่าฟ้อนทั้งหมดเนี่ยเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยได้ออกกำลังกาย ได้ยืดเส้นยืดสาย แล้วมันก็จะดีกับคนทุกวัยทุกช่วงอายุเลยค่ะ ก็เลยเกิดการฟ้อนล้านนาเพื่อการฟื้นฟูบำบัดร่างกายและจิตใจขึ้นค่ะ